มาพูดถึงเรื่องของข้อมูลข่าวสาร
ครับ
มาแล้วนะกัมพูชาเขาเริ่มเล่นกันเองแล้วตอนนี้
เริ่มเริ่มแล้วใช่ไหมเริ่มแล้วแต่เหมือนว่าการที่เล่นกันเองเนี่ยเหมือนจะเริ่มมานานแล้ว
เริ่มเล่นกันเองแล้ว เริ่มมานานแล้ว
เริ่มมานานจะเริ่มมาอย่างต่อเนื่อง
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นสิคะเพราะว่าทางหน่วยงานของกัมพูชาเนี่ยเขาได้มีการเหมือนพบเห็น
ครับ อืม
ทีมข่าวรายงานของของทางเขาเองเนี่ยเขาใช้คำว่ากบฏเลยนะคุณ
ครับ กบฏเลย
ใช่ใช้คำว่ากบฏกบฏคืออะไรคือคนที่มีการคิดแตกต่างจากกลุ่มจากทีมเออ
ใช้คำว่าหักหลังได้ไหม
อ่ะได้อาจจะได้นะคะตรงนี้พอเขาบอกว่ากัมพูชาจับนักข่าวสองรายค่ะในฐานกบฏเขาว่าอย่างนั้นหลังโพสต์ภาพทุ่นระเบิด
<laughs>
พี เอ็ม เอ็น สอง นะคะโฆษกกองทัพบกชี้แจงเป็นการปกปิดหลักฐานข้อเท็จจริงต่อนานาชาตินั่นเองค่ะ โดยพลตรีวินไทยสุวารีนะคะโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่ากรณีที่เพจ Facebook นะคะ อาร์ เอฟ ไอ เขมรนะคะซึ่งเป็นสถานีวิทยุของเอ่อประเทศฝรั่งเศสนะภาคภาษาเขมรโพสต์ข้อมูลเมื่อวันที่แปดกันยายนค่ะสองวันที่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ว่านายพลนายพรนะโสภาและนายเพียบเพียรานะผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว ที เอส พี หกสิบแปด ออนไลน์ประเทศกัมพูชาเขาบอกว่าถูกตั้งข้อหากบฏต่อชาติค่ะโดยอ้างอิงจากรายงานของ The Cambodian League for the Promotion and Defense of Human Rights นะคะที่ระบุว่าผู้สื่อข่าวของกัมพูชาสองรายด้วยกันที่ทำงานให้กับช่องเนี้ยสื่อเนี้ย
ครับ
ถูกจับกุมค่ะเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและถูกตั้งข้อหาอ่ะมาดูข้อหากันข้อหาอะไร
อืม ครับ
ข้อหาที่ถูกตั้งนั่นก็คือการมอบข้อมูลอันเป็นผลเสียต่อการป้องกันประเทศให้แก่รัฐต่างชาติเอาแสดงว่ามีการขายข้อมูลเกิดขึ้นสิอย่างเงี้ยอืมภายใต้มาตรา
อืม ครับ
สี่สี่ห้า นะคะอันเข้าข่ายความผิดฐานกบฏต่อชาติมีโทษจำคุกค่ะระหว่าง เจ็ดถึงสิบห้า ปีสืบเนื่องจากกรณีการโพสต์บน Facebook นะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาทั้งนี้นะคะนายพรโสภาและนายเพียบเพียราก็ถูกจับกุมในสถานที่ต่างกันเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะหลังจากกลับจากการทำข่าวในจังหวัดอุดรมีชัยใกล้ชายแดนของไทยทั้งสองก็ถูกตั้งข้อหาโดยศาลจังหวัดเสียมราชนะคะและถูกควบคุมตัวในเรือนจำเสียมราชก่อนการพิจารณาคดีในวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
อืมนะครับก็คือเรื่องนี้เกิดตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่ามีการดำเนินคดีที่หนึ่งกันยายนนะครับวันนี้เราก็มาอัปเดตกันต่อมาครับนางออมสารันครับภรรยาของนายเพียรานี่ก็ได้เผยแพร่วิดีโอบน
ถูกต้อง อืม ค่ะ
Facebook ของ ที เอส พี หกแปด ที วี ออนไลน์นะครับก็กล่าวออกมานี่แหละครับตามภาพเลยออกมาขอโทษนะครับกล่าวขอโทษต่อสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาและก็นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตพร้อมทั้งขอให้ทั้งสองท่านเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในคดีของสามี
อืมยกมือไหว้
อาสามีของของบุคคลนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นคาดว่าต้นเหตุสำคัญของการดำเนินคดีครั้งนี้มาจากการโพสต์ภาพที่ถ่ายร่วมกับทหารกัมพูชาหลายนาย บริเวณที่หน้าปราสาทตาควาย ภายหลังการหยุดยิงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา แต่ว่าภาพถ่ายนะครับเป็นเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกแปด ซึ่งในภาพที่ปรากฏทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง นะครับที่ยังไม่ได้ใช้งาน และต่อมาก็ได้ถูกเผยแพร่โดยสื่อมวลชนของไทยอย่างกว้างขวางนั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่งโฆษกกองทัพบกนะครับท่านได้บอกว่าภาพดังกล่าวเนี่ยสะท้อนถึงข้อเท็จจริงชัดเจนเลยนะครับถึงการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในการสู้รบของฝ่ายกัมพูชา
ค่ะ
และแม้ว่าจะถูกเผยแพร่โดยสื่อกัมพูชานะครับโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่ไม่อาจปฏิเสธได้ การที่ทางกัมพูชาเนี่ยกลับดำเนินคดีของผู้สื่อข่าวทั้งสองในข้อหามอบข้อมูลอันเป็นผลเสียต่อการป้องกันประเทศแก่รัฐต่างชาติ
อืม
ยิ่งสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยใช้วิธีการจำกัดเสรีภาพในการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชน เพื่อปกปิดและบิดเบือนหลักฐานสำคัญต่อสังคมนั่นเอง อันนี้ก็คือว่าง่ายคือภาพเนี่ย
มันก็ชัดอยู่แล้ว
จริงจริงๆอ่ะผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้มันหลุด
เออใช
แต่มัน่หลุดมาเอง แต่ดันเป็นภาพที่หลุดออกมาแล้ว เป็นผลดีต่อประเทศเรา เพราะนั่นคือหลักฐานที่สำคัญมากๆที่จะเอาผิดทางฝั่งกัมพูชาได้
ใช่ค่ะหลักฐาน จริงๆพอเห็นภาพแล้วคือภาพนี้มันโผล่มานานแล้ว
อืม
ไทยนี่เห็นมานานแล้วนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐาน
ครับ
แต่ก็งงนะคะ งงกับทางกัมพูชามากกับผู้สื่อข่าวว่ามีหลายมุมมาก
ครับ
มุมต่างๆในปราสาทนี่เยอะมาก แต่เลือกที่จะไปถ่ายตรงนั้น
อืม
ดังนั้นเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ อาจจะไม่ได้ตั้งใจจริงๆแหละแต่ก็ขอบคุณ <laughs> ไทยก็ขอบคุณมากๆ
ครับ ขอบคุณ เป็นหลักฐานสำคัญ แล้วก็เป็นการย้ำว่าเนี่ยพอภาพมันออกมา
ใช่
กัมพูชากับ แจ้งจับ
นะ
ผู้สื่อข่าวที่มีการทำภาพหลุดขึ้นมา ยิ่งทำให้เห็นเลยว่าคุณตั้งใจหรือเปล่า
เอาจริงๆสงสารเขานะนะคะ
อ่า
โดยทางโฆษกกองทัพบกยังได้แสดงความชื่นชมนะคะ ต่อความกล้าในการเผยแพร่ข้อเท็จจริงของสื่อ
อ่า
อันนี้คือทางไทยเราขอบคุณพวกคุณนะ
ครับ
ที่เผยแพร่ข้อเท็จจริงออกมานะคะ โดยเปิดเผยข้อมูลและย้ำความคาดหวังต่อความร่วมมือในการดำเนินข้อมูล นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องของฝ่ายกัมพูชาตามข้อตกลงร่วมกันในการประชุม
อืม
จี บี ซี ในช่วงของที่วันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการหยุดยิงอย่างเป็นรูปธรรมและสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนระหว่างสองประเทศในอนาคตนั่นเอง นี่เขาเรียกว่ายังไงล่ะ คือเหมือนไทยก็ออกมาแบบขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
แต่ถ้ามองในมุมแบบนี้ก็ อืมคุณทำเองนะเออ
ขอบคุณที่ทำให้ภาพหลุดออกมานะครับ ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นผู้สื่อข่าวที่มีคุณภาพของประเทศกัมพูชาอีกหนึ่งราย
ต้องยกย่องเขา
ต้องยกย่องเขา
ถ้าถ้าเขาแบบ ถ้าเป็นฝั่งไทยนะ ตอนนี้คือได้รางวัลไปแล้ว
ใช่แต่ฝั่งเขาคือโดนจับ
เพราะว่าเป็นไง ใช่ โอ้ก็สงสารนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการยืนยันให้กับไทยแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะอ้าวไป
อืมครับ